นี่ครับ
TikTok ก็ได้
ครับของนี้ TikTok
นั่นแหละตัวละ30 บาท
อันนี้ น้ำมันยางดำก็ถูกนะลดราคานะครับ
แต่วันนี้ถูกกว่าใน TikTok เลยนะเพราะว่าจัดโปร 77ตอนแรกจัดอยู่หน้าร้าน
<laughs>
แต่ว่าอยากมาหาลูกค้ามาทำคอนเทนต์ เลือกดูได้นะคะแวะดูก่อนนะคะ
เนี่ยลูกค้าเคยไปหน้าร้านเราด้วยนะครับใช่ไหมเธอลูกค้าว่าไง
ลูกค้าบอกเคยไปหน้าร้านนะคะถ้าใครมาก็ทักทายกันได้นะคะ
ใช่ครับทักทายไทยคอนเทนต์กันได้นะครับ มาเรามาถึงอุทัยเลยนะครับวันนี้
วันนี้มาถึงไทยแล้ว
ใช่ครับ
แวะดูก่อนได้นะคะ แบตเตอรี่น้ำมันเครื่องมีนะ
นี่
ลูกค้าตกใจหนูนะ
มา
ลูกค้าตามมาจาก TikTok นะคะ
ไป
โอ้ขอบคุณค่ะนี่ได้ไปแล้วนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> โอ้ยได้ไปแล้วครับขอบคุณมากครับ
จะบอกว่าลูกทีมตกใจเลย
ไม่ต้องใส่ถุง นี่นะครับลูกค้ามา